น้ำไลฟ์สดก็ได้ พวกสกอน ก็เลยบอกไปต่อเลย เรื่องจากเรื่องรู้เรื่องของคนนี่น้ำว่าอาบก็ได้อาบน้ำเบิ้งไลฟ์สดไปพร้อมกันได้นี่ กับกำนันแพรนี่นะครับหนูอยากจะบอกว่า กำนันแพรเขาอยู่ในจุดที่จะต้อง รับผิดชอบชีวิตคนทั้งวงเลยนะครับ ไม่ใช่ เจ้าของเล่นเสร็จแล้วแล้วก็หนีไปทางอื่นไปล้อเล่นงานต่อไปได้เลย นะครับกำนันแพรนี่อยู่ในจุดที่ จะต้องรับผิดชอบชีวิตคนทั้งหมด รถบัส3คันรถ6ล้อ9คันที่แล้วก็ศิลปินอีก เกือบ200คนในหมอลำอลังการโชว์เนี่ยมันเป็นหน้าที่ของกำนันแพรที่จะต้องรับผิดชอบ นะครับแล้ว ความที่ นะครับ ความที่ เขาเป็นคนรับผิดชอบทุกอย่าง เวลานุพูดอะไรเนี่ยนะครับเขาจะต้องเป็นคนที่ ต้องรับหน้าเสือหน้าสื่อหน้าเสือแทนทุกๆคนในวงก่อน นะครับบางอย่างเขาอาจจะยังไม่เข้าใจบางอย่างเขาอาจจะมีความรู้สึกว่า เอาเอียงคือมาลงตะกูแท้ใช่ไหมครับเอียงคือมาลงตะกูแท้เอียงคือมาลงตะข่อยแท้ แล้วนิสัยกับแพ้หนูอยู่กับแพ้มา7 ปีเนี่ย สิ่งเดียวที่เขามีคือ เขามีความรักหนู นะครับเขาหักหนูเนี่ยคือพ่อคือแม่ นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่น้องเป็นคือ ความน้อยใจนะครับ ความน้อยใจนะครับแพ้นี่มันสิเท่าปานใดมันก็มีความน้อยใจในตัวของมัน นะครับถึงบางที บางทีเราก็แบบว่าเราอาจจะพูดหรือจริงจังหรือใช้อารมณ์เกินไปมันเลยกลายเป็นทำให้กระทบกระทั่งในความรู้สึกของเขาแต่อันนี้ก็คุยกันแล้วนะครับแต่ สิ่งที่ชื่นชมคือ หนูก็คิดว่าแพ้สิเป็นหัวหน้าวงหมอลำได้แต่เป็นได้ครับ แล้วน้องกลับกลายเป็นมีความสุขด้วยซ้ำที่ได้ทำงานในจุดนี้แทนเรา นะครับสังเกตป่ะครับในทุกๆครั้งที่เห็นกำนันแพร่โพสต์กำนันแพร่จะบอกว่า อลังการโชว์ คือชีวิตจิตใจของผม อลังการโชว์คือหัวใจของผม อันนั้นมันคือความสุขของเขา นะครับ แต่ในจุดจุดหนึ่งที่ เช่น ลูกน้อง ฮอดมือที่เบิกเงิน คนรับหน้าแทนทุกๆคนคือกำนันแพ้ หัวหน้ายามไหนเงินสิออก ถูกป่ะครับ หัวหน้าอันนั้นอันนี้ ไม่ยังอันนี้อันนี้นี่นี่นั่น ลูกน้องตีกันอยู่บ้านพักหูเรื่องบ่ นะครับ แล้วพอเราเห็นอะไรอย่างนี้ มันเลยมีความรู้สึกว่าแพ้ เป็นอย่างคือปล่อยเหตุสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้ แพ้อีหยังนี่จังไหนแบบไหน แพ้อันนี้บ่เข้าใจติว่ากำลังเคลียร์ให้ซึ่งบางงานมันเป็นงานที่ งานเจ้ามันมีทั้งงานเจ้าภาพ แล้วช่วงนี้อลังการโชว์เป็นวงใหม่ เราอยากให้พี่น้องเห็นผลงาน เช่น คือจังเขาไปเล่นอยู่อากาศอำนวยอุ้ยคนย่อง ย่องย่อเราไปอีกงานหนึ่ง เขาไปปิดวิกเพื่อให้คนเห็นผลงาน นะครับ คนเขาหน่อยเนี่ยนะครับ เงินบ่พอใจเนี่ยเอาขอเวลาเดี๋ยวเคลียร์กับพงตะกอนก่อนเดี๋ยวจะมาจ่ายนะครับเอียงประมาณนี้นะครับ แต่ว่าพระกำนันแพ้ก็เป็นคนรับหน้าแทนทุกอย่าง แล้วก็บางครั้ง ในเรื่องของบุคลากรนั้น ที่บางอย่างเราก็ไม่จำเป็นต้องมาพูดให้คนฟังเนาะ นะครับแล้ว มันเกิดปัญหาโน่นนี่นั่น คนที่โดนที่ นัวลงก่อนหมู่ นั่นก็คือ กำนันแพ้ น้องก็เลยเกิดความรู้สึกน้อยใจ แต่ได้คุยกับน้องแล้วครับว่า ในเรื่อง ของการทำงานมันต้องมีแบบนี้แหละต้องเข้าใจด้วยว่าเจ้าของ นะครับ ว่าเจ้าของเนี่ยเป็นหัวหน้าวง เป็นคนรับหน้าที่แทน นุกกับนก นะครับ เป็นคนทำหน้าที่แทนนุกกับนกอ่ะ ตัวเอง ก็ต้องมีบ้างแหละ ที่ต้องโดนตำหนิบ้าง ที่ต้องโดน ให้เนี่ยนะครับ ซึ่งจริงๆ เวลาหนูหายหนูหายแต่เรื่องงานนะครับ หนูหายแต่เรื่องงาน หนูจะจริงจังแต่เรื่องงาน แต่บางทีคำพูดเรามันอาจจะแรงไป แต่บางทีเราพูดเล่นกันก็แรงอยู่นะ แต่มันอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ้ามันบ่กระทบจิตใจเขา แต่มันอาจจะไปกระทบจิตใจเขาในจุดที่ โอ้ข่อยเมื่อยมื้อนี้ข่อยเมื่อย แต่บัดพ่อเขาเมื่อยอยู่แล้วเขาไปเว้าเนาะเฮ็ดให้เขาเมื่อยเมื่อยไปตื้มเอียงสิไหมครับ มันก็เลยเกิดความรู้สึกของเขาบ้างนะครับ อันนี้ก็ไม่เป็นไรก็อันนี้ก็คุยกันแล้ว แล้วก็ ขอโทษน้องนะครับ ที่บางคำพูดแรงไปที่ทำให้น้องเกิดความรู้สึกไม่ดี แต่สิ่งที่พูดไม่ได้มีจุดประสงค์ที่ไม่ดีครับ เป็นจุดประสงค์ดีที่จะเฮ็ดให้อลังการโชว์เดินไปข้างหน้า นะครับ ไม่หยุดนะครับ นู่นน่ะ อลังการโชว์เป็นวงใหม่หนูอยากฝากพี่น้อง หนูอยากฝากทุกคนเลยครับว่า นะครับเราไม่ได้มีปัญหาอะไรที่ถึงขั้นจะต้องแตกแยก นะครับมันเป็นเรื่องธรรมดาครับที่ลิ้นกับฟันอยู่ด้วยกันมันก็ต้องกระทบกระทั่งกันบ้าง นะครับนูกับแพ้จังแจกนะเป็นเรื่องที่นูกับแพ้เนี่ยคือ อ่ะนะครับ <coughs> มันก็มีบ้างนะครับ หนูบ่อยากให้ หลายๆหลายๆ โพสต์หลายๆเพจหลายๆสำนักข่าวที่เอาไปเล่นนะครับกับมีความรู้สึกว่า ว่ากำนันแพ้บ้างว่านูบ้างนะครับ อันนั้นมันเป็นเรื่องของนักเลงคีย์บอร์ดหนูไม่ถ้าว่าหนูไม่ใส่ใจหรอกครับหนูบ่ไปซีเรียสเลยซ้ำนะครับ คือสรุปคือเราออกตีบอลอยู่นี่บ่ได้ออกครับอันนี้เราเคลียร์ คือในวันที่เขาโพสต์ ความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจนั้น แล้วถ้าเราไม่มาพูดคุณจะรู้ไหมครับว่าตอนนี้เขาอยู่ยังไงสรุปคือเขาออกหรอหรือเขาไปไหนหรือเขายังอยู่กับคุณไหมก็อยากจะมาบอกว่านุกับแพรก็ยังอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมแพรก็ยังอยู่ในสถานะหัวหน้าวงที่ดูแลงานแทนนุแทนนกคือเก่า นะครับหนูอยากให้ นะครับทุกคนเข้าใจหนูไม่อยากให้ทุกคนหลายๆคนนะครับที่ พอได้เสพข่าวว่ากำนันแพรโพสอะไรอย่างนี้แล้วกำนันแพรจะไปจากวงหรอ แล้วสุดท้ายมันจะมามีคำโพสที่บอกว่าอะไรนะสมน้ำหน้ากำนันแพรสมน้ำหน้าบอสโนที่ลูกน้องหนีสมน้ำหน้ากำนันแพรที่ มันที่ยังจะไปเนี่ย หนูอยากเปลี่ยนคำว่าสมน้ำหน้าเป็นกำลังใจมากกว่าได้ไหมครับ เนาะ ตอนนี้นะครับ หมอลำอลังการโชว์เป็นหมอลำใหม่ นะครับหมอลำอลังการโชว์เป็นหมอลำใหม่ที่ เรา จะเดินต่อได้หรือไม่ได้ มันอยู่ที่กำลังใจของพี่น้องครับ หนูอยากให้กำลังใจกำนันแพร ไปเบิ้งอลังการโชว์อยู่ใส หนูก็อยากพี่น้องให้กำลังใจกำนันแพรด้วยครับเพราะเขาคือคนที่ทำหน้าที่แทนนุกกับนก นะครับอันนี้เรื่องกำนันแพรเด้อนะครับกำนันแพรก็ยังอยู่เป็นหัวหน้าวงหมอลำเสียงวิหค